เมื่อวานนี้คุณคิดว่าการที่คุณทักษิณซึ่งผมคิดว่ามันมีนัยยะทางการเมืองอยู่
ครับ
จากแถลงของคุณทักษิณเองที่ตั้งใจรู้อยู่แล้ว
ครับ
พอติดปุ๊บก็ให้คนโพสต์ทันทีถูกไหม ว่าผมจะรักษาร่างกายและจิตใจแล้วกลับมาแล้วจะมาทำงานร่วมกัน
ถูกต้องครับ ครับ
มอบหมายลูกสาวคือลูกคุณแพทองธารอดีตนายก ให้นำพรรคเพื่อไทย
ครับ
ก็แปลว่าแล้วคุณก็ไปวิเคราะห์ว่าไม่แน่เหมือนกันนะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของการเมืองเหมือนกันยังไง
ก็อย่างที่ผมพูดตอนต้นรายการแหละครับพวกนักการเมืองติดคุกเนี่ยออกมาเนี่ยมันจะดังกว่าเดิมเหตุผลก็เพราะว่าคุณทักษิณคงได้มีการเตรียมการแล้วก็ได้ตัดสินใจแล้ว
อืม
ว่าการกลับมาเพื่อมาติดคุกเนี่ย
อืม
และออกมาก็สามารถที่จะพลิกฟื้น
อืม
วิกฤตให้เป็นโอกาส
อืม
ในขณะที่คุณมองซ้ายคุณก็จะเห็นพรรคส้ม
อืม
คุณมองขวาก็เห็นพรรคน้ำเงิน
อืม
คุณมองไปอีกคุณก็จะมองไม่เห็นพรรคไหนอีกแล้ว
อืม
เพราะว่ามันแตกกันไปแตกกันมาย้ายกันจนไม่รู้ว่าพรรคไหนเป็นพรรคไหน
อืม
ดังนั้น ผมมองไปแล้วเนี่ยในการเลือกตั้งอันใกล้เนี่ยถ้ามีจริงในระยะเวลาอีกสี่เดือนห้าเดือน
อืม อืม
ตรงนั้นแหละครับผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยก็สามารถที่จะพลิกฟื้นวิกฤตนี้อย่าลืมนะครับว่าใครๆก็มองว่าพรรคเพื่อไทยตกต่ำจบแล้วระบอบทักษิณจบแล้ว
ใช่ คนคนจำนวนมากมองว่าจบแล้วปิดฉากแล้วเพื่อไทยอ่ะเลือดไหลไม่หยุดเลยตอนนี้ผู้นำจิตวิญญาณก็ติดคุกจริงแล้วตอนนี้
อ่า อ่า อ่า
หัวหน้าพรรคก็เพิ่งจะโดนถอดถอน
อ่า
จากศาลรัฐธรรมนูญ
อ่า
และสภาพที่เห็นเนี่ยคือพรรคเพื่อไทยตกต่ำคงจบแล้วอ่ะ
อ่าก็คุณมองมองไปที่ใกล้ๆก็พอไงที่ผมบอกคุณมองไปที่มาเลเซียประเทศเดียวก็พอแล้วว่าอันวาเนี่ยอับไลมัมวาเนี่ยนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนี้ก็ติดคุกนะครับแล้วก็ไม่ได้ติดรอบเดียวด้วยนะครับ
ติดสองสามรอบ
เออติดสองสามรอบด้วยนะครับ
อืม
อ่าแล้วแล้วเป็นยังไงล่ะครับ
อืม
ผมว่าตรงนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยคงจะได้โอกาสได้เห็นแล้วครับเวลาคนเราเนี่ยมันจะมองกันมันจะคบกันเนี่ยมันก็ต้องเห็นกันตอนตกต่ำนี่แหละครับ
อืม
มองหันไปทางพรรคน้ำเงินพรรคภูมิใจไทยก็มองเห็นอีกแล้วครับว่าหัวกระไดไม่แห้งแล้วครับช่วงนี้
อืม ใช่
คนเข้าหาโดยตลอด
โอ้คนไหลเข้ามาโหฬารมหาศาลเลยตอนเนี้ย
ซึ่งเป็นเรื่องปกติ ก็ซึ่งเรื่องปกติว่ามันไม่มีอุดมการณ์
อ้าว
แปลมีแต่ว่าอุดมกินว่าจะกินตรงไหนดีดังนั้นอุดมการณ์เนี่ยมันมาเมื่อตอนที่เราตกยากกัลยาณมิตรเนี่ยมันมาตอนที่เราตกต่ำ
อุดมการณ์มันมาเมื่อเราตกยากกัลยาณมิตรที่แท้จริงจะมาเมื่อยามตกต่ำ
ใช่ ใช่ มันแน่นอนสิครับคุณสรยุทธ์
อืม
คนเราตกต่ำเนี่ยใครจะมา
อืม
คนเราใกล้ตายเนี่ยใครจะมาหา
นอกจากเพื่อนแท้หรือคนที่เชื่อมั่นในอุดมการณ์
ถูกต้อง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงมองว่าครั้งนี้เนี่ย คุณทักษิณอาจจะคิดได้ดีแล้ว การมาติดเนี่ย มันก็มีลูกคนแก่
อืม
อันนี้หมายความว่าภาษาในคุกนะลูกคนแก่ลูกคนแก่ก็คือคนที่อายุเกินเจ็ดสิบแล้วนะไม่เคยทำความผิดมาก่อนเป็นความผิดครั้งแรก
อืม อืม
นะครับอ่าก็อาจจะสามารถติดหนึ่งในสามแล้วก็ขอพักโทษได้
อืม
อันนี้ตามระเบียบมาก่อนแล้วนะครับอันนี้ไม่ได้ว่าเพิ่งตั้งมา
อืม อืม
นะครับอ่าอ่าและถ้ามีอ่าอ่าอภัยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ามีหรือเปล่า
อืม
แต่ถ้ามีต่ำปีก็ถือว่าได้ออกเลย
อ่าเดี๋ยวนี้อภัยโทษเดี๋ยวนี้เขามีการปรับเกณฑ์เมื่อปีหนึ่งที่ผ่านมามั้ง เวลากฤษฎีกาอภัยเนี่ยจะต้องรับโทษแล้วหนึ่งในสาม หรือหกเดือน
ครับ ครับแต่ก่อนแต่ก่อนต่ำปีนี้ออกเลยทุกชั้น
แต่ก่อนเนี่ยสมมติโทษปีหนึ่งเข้าไปวันหนึ่ง กฤษฎีกาอภัยโทษลงมา
อ่า
หลุดเลย
อ่า ใช่ถูกต้องนะ
เพราะเขียนเอาไว้ว่าผู้ต้องขังที่เหลือโทษต่ำกว่าหนึ่งปี
ใช่
ปล่อยตัวเลยถูกไหม
ครับ ครับซึ่งผมว่าดีนะเพราะว่ามันเป็นโทษที่ไม่สูง
อืม
นะครับอ่าการจำคุกเนี่ยอย่างที่ผมเรียนให้ทราบขอรีเฟอร์นิดนึงว่ามันเป็นการจำกัดเสรีภาพ
อืม
บางคนไม่ได้ถึงขนาดว่าไปฆ่าคนข่มขืนคน
อืมอืม
คุณคุณสรยุทธ์ช่วยมองไปที่โทษด้วยนะครับ
อืม
มันเป็นโทษทางการเมืองนะครับ
อืม
อ่าถึงแม้โทษทางการเมืองเนี่ยบางคนอาจจะเป็นห่วงว่าทุจริตคอร์รัปชันอะไรอย่างนี้แต่ผมก็บอกว่ามันเป็นโทษทางการเมืองมันไม่ใช่ฆ่าคนตายไม่ใช่โทษอาชญากรรมไม่ข่มขืนคน
อ่ามันมีที่มาหลังรัฐประหารเอาเรียกอย่างนั้นก็แล้วกันอ่ะถ้าคุณจะถือเป็นโทษการเมืองไหมจะเป็นคดีทุจริตก็เถอะอ้าว
นะแล้วมันเป็นโทษในเกิดมาจากการรัฐประหาร
เออ อืม
มันก็มีบางพรรคแหละครับ ที่ผมไม่ต้องไปบอกหรอกว่าพรรคสีอะไร
อืม
นะ ที่ต่อต้านรัฐประหารต่อต้านโน่นต่อต้านนี่นะครับ
อืม
อ่าแล้วก็ไปด่านะไปว่านะว่าอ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 ่าทักษิณเนี่ยติดชั้นสิบสี่สบายนะ คือคือคนพูดเนี่ยหรือคนที่วิพากษ์วิจารณ์ผมถึงบอกว่า อุดมการณ์เนี่ยคุณสรยุทธ์
อืม
คนที่เป็นนักการเมืองเนี่ยเข้าไปเนี่ย อุดมการณ์มันไม่มีมันหายหมด วันนี้เนี่ยเลยต้องตั้งหลักว่าพรรคอันนี้ผมไม่ได้ไปไปไปเชียร์หรือว่าผมไม่ได้เป็นสมาชิกแล้วผมก็ไม่ได้เป็นนักการเมืองแต่ผมอาจจะเป็นนักวิเคราะห์เพราะว่าผมเป็นนักการตลาดการเมือง
อืม
เรียกว่า political marketing
อืม
ผมมองช่องทางว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย มีโอกาสที่จะกลับมา
หมดจริงเหรอมันบางคนบอกมันจบแล้ว
มันไม่จบหรอกครับ มันไม่จบ คุณคุณมองที่ทักษิณดิ คุณมองที่แกว่าแกควรจะจบไปนานหรือยัง
อืม
แกควรจะจบไปนานแล้วด้วยซ้ำ
อืม
ชีวิตของคุณทักษิณเนี่ย ลุ่มลุ่มดอนดอนมาตลอดนะครับ ตอนที่อยู่อยู่เมืองนอกนี่ก็ไม่ใช่ว่าแกไม่มีแกยอมจบนะ
อืม
ตอนที่แกลี้ภัยก็ไม่ใช่ว่าแกแกเขาเรียกอะไรอ่ะวิดีโอคอล
อืม
มีมาพูดตลอดนะ
อืม
เพราะฉะนั้นผมมองดูแล้วเนี่ย และมองไปที่ประเทศเพื่อนบ้านไกลอีกประเทศหนึ่ง
อืม
เพื่ออยากจะให้ได้เปรียบเทียบดูประเทศฟิลิปปินส์เนี่ย
คือ ฮะ
ดูประเทศฟิลิปปินส์เนี่ย
อ่าว่า
คุณคิดว่าสมัยก่อนเนี่ย สมัยที่ผมยังวัยรุ่นอยู่เนี่ยเขาไล่ใครครับ
อืม มากอส
เขาไล่เฟอร์ดินานด์มาคอสนะครับ
อืม
ถึงขนาดบุกบุกทำเนียบ โอ้โห เจอรองเท้าของอ่ามาดามเป็นพันๆคู่
อืม อีเมลดามากอส
แบรนด์เนม
เมียมาเมียเฟอร์ดินานด์มากอสรองเท้ามโหฬารมหาศาลมาก
เออ นะ จนกระทั่งเฟอร์ดินานด์มาคอสเนี่ยต้องลี้ภัยไปอยู่ประเทศประเทศอเมริกาที่ฮาวาย
อืม
คุณดูวันนี้เนี่ยปัจจุบันนี้ใครเป็นประธานาธิบดี
อืม ก็ตระกูล
ก็คือลูก
อืม
คือลูกของเฟอร์ดินานด์มาคอส
อืม
คุณเห็นหรือยังว่าในการเล่นการเมืองโดยใช้ตระกูลเนี่ยนักการเมืองเนี่ย
อืม อืม
เป็นเรื่องปกติเลยที่เกิดขึ้นในแวดวงของประเทศในฝั่งอาอาเอเชีย
อืม
ไทยเนี่ยก็มีลักษณะไม่แตกต่างกับฟิลิปปินส์เท่าไหร่หรอกครับ
อืมอืมอืม
นะครับ
อืม
รวมทั้งไทยก็ไม่ได้แตกต่างกับมาเลเซียเท่าไหร่
อ่าเพราะฉะนั้นคุณคิดว่าเพื่อไทย ยังไม่จบ
ผมกำลังบอกว่าทักษิณยังไม่จบ ผมกำลังบอกว่าการเดินทางของคุณทักษิณเข้าไปในคุกครั้งนี้เนี่ย
อืม
เพื่อออกมาเนี่ย และสามารถจะพลิกฟื้นให้พรรคเพื่อไทยได้กลับมาอีก
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย แยกมิตร แยกศัตรูนะครับ แยกให้เห็นนะครับ ว่าคนไหนที่มีอุดมการณ์ไม่ตรงกัน นั่นแหละออกไปก็ดีแล้วล่ะ
อืม
เพราะช่วงนี้เป็นช่วงตกต่ำแล้วก็ต้องทำใจ
อืม
นะครับ สุภาษิตที่ผมฝากไว้อยู่เสมอนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะในคุกหรือนอกคุกมันใช้ได้หมดก็คืออยู่ให้เป็นเย็นให้พอแล้วก็รอให้ได้
อืม อ่าสุดท้ายอืมอ่าเข้าใจ
ระยะ ครับ
สุดท้ายเนี่ยคุณมองว่ามันก็เลยเกิดการเมืองที่เป็นสามสี
ครับ ครับ
สามก๊กเนี่ย ในการเลือกตั้งก็ไม่ได้แปลว่าแดงจะพ่าย
ครับ
เพลียงพล้ำอย่างชัดเจนแล้วตอนนี้มันจะแข่งกันดุเดือดถูกไหม
คุณสรยุทธการเมืองเนี่ย ไม่ต้องไปถึงสี่เดือนหรอกครับ
อืม
แค่อาทิตย์เดียวเปลี่ยนก็ยังมี
อืม
นะครับในระยะเวลาสี่เดือนข้างหน้าเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นอีกเยอะแยะคุณเชื่อผมเถอะ